อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ตอนนี้แขนง นะฮะ วิธีการก็คือมองยาเหลา เราต้องดูว่าทุเรียนเป็นทรงสามเหลี่ยมทำไมทุเรียนเป็นทรงสามเหลี่ยมทรงเขาเรียกทรงฉัตรเพราะว่ามันต้องการรับแสงเต็มที่นะฮะมันถึงเป็นทรงกลมไม่ได้เพราะนั้นเราแต่งยังไงก็ได้ กิ่งล่างมันจะยาวพอยาวปุ๊บกิ่งบนมันจะบัง บดบังแสงเราก็แต่งกิ่งไหนอันนี้โดนแต่งไหมฮะ ไม่โดนก็ออกอันนี้โดนไหมครับพี่
ไม่ค่อยโดน
พี่ถ้าตอบอย่างนี้ต้องแทงกั๊กแล้วนะ
โดน
ต้องแทงกั๊กเพราะฉะนั้นโดนหรือไม่โดนเดี๋ยวเรา
ไม่โดนค่ะ ไม่โดน
ถ้าตอนนี้วิธีการคิดก็คือโดนหรือไม่โดน ตอนนี้แทงกั๊กละโดนค่ะไม่โดนค่ะทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า
ข้างบน
ไอ้กิ่งข้างบนน่ะมันบัง
มันบังไหม
มันถึงไม่โดนไหม
ใช่
วิธีการแต่งก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้ก่อนเอ๊ะมันก็ก้ำกึ่ง อันนี้ไม่โดนเอาออกอันนี้ไม่โดนเอาออกอันนี้ ใหม่โดนเอาออกเห็นไหม
ใช่
มันแต่งเป็นเสร็จเป็นกิ่งไม่ได้นะฮะ ทุกคนต้องเลงนะทุกคนต้องรู้นะครับ ลองดูฮะลองดูค่อยๆใจเย็นกิ่งไหนไม่มั่นใจทิ้งไว้ก่อนเลยวิธีการคีบแหนงกิ่งตั้งขึ้นกับกิ่งทิ่มลงดินเอาออกให้หมด
ย้อยกับตั้ง
ย้อยกับตั้งจ้า
ตั้งที่ตีกระดุม
แต่งถูก แต่งแบบ
ย้อยกับชี้ลงดิน
คีบเป็นเว้นระยะไว้เว้นระยะให้แสงมันลงมา
อันนี้ไม่ถือว่าเราใช่ไหมอาจารย์
ไม่เหลาฮะไม่ใช่เหลาครับ
ถ้าเหลาเนี่ยออกหมด อาจารย์ครับอย่างนี้เราต้องตัดปลายยอด
ตัดไปยอดกิ่งอันนั้นต้องคุยกันเรื่องการควบคุมทรงพุ่มอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือแต่งปกติประจำปี นะฮะแต่งอย่างนี้ ห้ามเหลานะฮะยิ่งเหลากิ่งยิ่งเสียทรงไปเรื่อยๆนะฮะ เทคนิคการคีบกรรไกรให้มันรู้สึกว่ากรรไกรเราคมคมอ่ะ ปากกรรไกรไปทางไหน คุณต้องดันกิ่งไปข้างหน้าไปตามปากกรรไกรนะ สมมติกิ่งนี้ เดี๋ยวกิ่งนี้ผมมาออก วิธีการคีบกรรไกรก็คีบไปปกตินะฮะ ไว้งี้เลยตอนนี้ปากมันไปนี่ เวลาคีบคุณต้อง แต่กิ่งนิดเดียวแต่ถ้าดึงกลับมาหนีบ คีบไม่ออกหรอก
อาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์อย่างนี้ที่ว่ากิ่งมันกระโดดขึ้นเราตัดอย่างนี้เพื่อกดลงมาอย่างนี้ถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไปเองมัน
อันนี้แม่เทียนตัดไม่ได้ไปเองครับ
ใช่
เรา
เนี่ยอย่าง
วันนั้น
ตัด
เงี้ยที่กด
เราตัด
แล้วมันไปตัดแล้วมันไปเอง
ลงแบบเนี้ย
แล้วมันก็ไปเองมันก็เป็นยอดไปละ ต้องตัดครับเนี่ยต้องตัด ถ้าไม่ตัดอันนี้มันตั้งแข่งกับยอดแล้วทรงมันจะไปการเลี้ยงลูกไม่เก่ง อะไรที่เป็นมุม45มุมประมาณนี้น้ำเลี้ยงมันวิ่งขึ้นลงยาก
แล้วต้นคู่อย่างนี้
หนูนะถาม
มันยอดคู่
ถ้าต้นนี้ราคา
ไหนจ๊ะ
ยอดคู่เนี่ย
เอาออกไหม
คือจริงๆมันตั้งแต่เด็กอะ
ตั้งแต่เล็ก
พอตอนโตแล้วเสียดาย ถ้าเราไปตัดตรงนั้นได้ไหมเนี่ย
ฮะ คือตอนนี้มันเสียทรงทั้งต้นแล้ว
เสียไปแล้ว
ถ้าตัดไปคุณแม่จะตัดแต่ตัดตรงนี้ตรงนู้นก็โล่ง
เออมันลง
มันก็ต้องไว้ไปแล้วอะ
มัน
ถ้าคุณแม่อยากให
ลงแล้วมันลงแล้ว
้
มันต้องทำแต่น้อย
พ่อใหญ่เข้าหาก็ตัดได้ฮะมันจะเปิดประตูเลย ซึ่งมันเสียทรง มันควรตัดเมื่อ
ตอนเล็ก
3 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วไหม นะฮะ
ๆคือตอนน้อยๆเอาออกเลย
ยังไงผมก็ออกอยู่แล้วกิ่งนี้มันบังนะฮะกิ่งที่นี่ แล้วก็เว้นนิ้วไว้มั่งนะอันเล็ก อันนี้เห็นไหมที่จะจับ โอเค
ปล่อยปล่อยปล่อย
ต้องปล่อยอิสระนะห้ามยุ่งเลยเราจะรู้การให้ตัวของเขา
เราจะได้หัวมันย่อย
แล้วตรงนี้เราก็เอาอะไรที่ลงออก
อ่า
เห็นไหม เราห้ามเหลานะแล้วกิ่งเล็กๆเราก็เอาออกซะมั่งก็ได้
กินแห้ง
ให้รู้สึกว่าถ้าฉีดยามามันจะฉีดง่าย เนี่ย แค่นี้พอแล้ว
เว้นระยะเว้นระยะ อันนี้ย่อยเลย
เดี๋ยวดูฮะใจวัยรุ่นอย่าใจร้อนค่อยๆลูก แต่จริงๆไม่คิดเยอะนะเพราะว่าทุเรียนไม่เห็นผมหมูแต่งไงก็ได้อุ้ย แม่เทียนไปไหนวะ นะเอาฮะสนุกนะ
กิ่งนี้มันกิ่งข้างบนมันบังอะค่ะจำเป็นต้องเอาตัวนี้ออก
หนู
มุกก็ต้อง
อยากเป็นวัยรุ่นได้ไหมลูก
ตรงนี้ตรงนี้
ค่อยๆหนูก็แต่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวใช่
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกทีนึงค่อยกลับมาดูอีกทีนึง
ถ้าตอนเนี้ยจริงๆแล้วไอ้กิ่งเนี้ยแหม มันน่าออกในความรู้สึกหลายคนแต่ถามว่าเดี๋ยวเราแต่งไปแล้วไอ้กิ่งเนี้ยถ้ามันยังโดนแดดก็ไม่เป็นเพราะ เดี๋ยวหนูก็ต้องแต่งใหม่อีกไม่เกิน6 เดือนก็ต้องมาแต่ง แล้วอีก6 เดือนนั้นค่อยคิดได้ไหม
ค่อยเอาออก
เห็นไหมมันไม่อยากอันนี้มันตกตรงนี้ผมอันนี้ออก
ให้มันจัดทรงไปก่อน
คือตอนนี้เราแค่เขาเรียกว่าทะเย็บผ้าก่อนใช้คำว่าเนาๆไปก่อนเหรอ ขอไปก่อน นะฮะอย่าไปเยอะมัน
ไม่เสียเพื่อนเด็ก
เดี๋ยวมันสูงไปเองพี่ขอโทษนะฮะ
ตัดแล้วมันโล่ง
ไหน ก็ถือว่าถ้าต้นใหญ่ๆไง
เห็นแล้วขึ้นแล้ว
พอแล้ว
ช่วยกันใครมีความสามารถช่วยกันนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ อย่าคิดเยอะครับไม่ใช่ของเราครับคิดไปเถอะครับ
ต้นนี้แล้วเด้มื้อนี้ บ้านนุกก็แต่งแล้วแต่ง
พี่
แต่งเรียบ
ขออนุญาตมือ อย่าดึงกิ่งครับปล่อยกิ่งสละห้าเวลาคีบไม่งั้นเราไม่รู้อะไรเลย พี่ผมไม่พี่อย่าดัดกิ่งผม
เออก็เริ่มโล่งแล้ว
ใคร
เริ่มแจ้งแล้วฮะ
ฝากถือไม้ที่พี่บอม
เมื่อกี้มาเขามา
จังน้อยแล้วก็ปีนขึ้นเลยเลย
ยัง อ่ะ พี่พยายามอย่าคีบติดต่อให้มันเหลือนิ้วไว้มั่ง
อ๋อ
คือคีบอันเว้นอันคีบอันเว้นอัน ไม่งั้นถ้าคีบมันจะโล่งอย่างนี้เลย
อืม
ตัดกิ่งห้ามพาเมียไปด้วย
เดี๋ยวจะตีกันกลาง สวน
ต้องเสียต้องออกทำ
โอ้ยจริงๆมัน
แต่กิ่งห้ามพาเมียไปน้ำ
เรียบร้อย
ก็ละติปากัน
อย่า
ปากันดี
ขอโทษนะครับ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่เทียนแล้วใจพี่ใจวัดเลย
ว้า ตามสบายเลย
อยากให้ทำมัดสวนมันหรอ
สัก10 ต้นเลยนะครับถึงจะเข้าใจ
แต่ถ้าต้นพอดี
คือซับวางไว้
เว้นกิ่ง
อันไหนไม่สวยก็เอาออกเอาสวยไว้ นะอย่างนี้โทษอย่างนี้เราออก ของผมมันจะเริ่ม
ยาวเกินต้องทึบไปไหม
คือก็ไม่ให้เราโล้นอ่ะ อาจจะเราแต่ช่วงนี้เนาะเนี่ยประมาณสักแขนหนึ่งอะไรเนี่ย มันก็แจ้งดีแหละ
เอาโล่งดี
อนาคตที่มันก็จะเป็นดอกไว้พูดเดียวกัน
ทีนี้ มันต้องเอาไอ้นี่
ต้องบันได